คือชีวิตตัวเองก็ดีอยู่แล้ว แต่ยังรนหาที่ หาที่พักพิงทางใจเสริมดวงเสริมอะไรอีกวุ่นวาย ยิ่งมีเงินมากก็ยิ่งเอาเงินไปเสียมากกับความลุ่มหลงงมงายแล้วก็ยากที่จะถอนตัว นี่แหละนะคนเราความสามารถของตัวเองก็มีอยู่วาสนาก็ดีเงินทองก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแท้ๆแต่ว่าไม่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองกลับไปให้ความดีความชอบกับสิ่งลี้ลับอย่างอื่น หลงเชื่อหลงศรัทธาสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่าจนกลายเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเองไม่รู้ว่าจะต้องเสียเงินเสียทองอีกเท่าไหร่กับเรื่องพวกนี้ คนเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นั่นดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยก็จะได้ไม่เสี่ยงโดนใครเขาหลอกให้เปลืองเงินเปลืองทองบางคนถึงขั้นเปลืองเนื้อเปลืองตัวไปซะด้วยซ้ำชีวิตคนเรายังไงเสียก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น ไม่มีใครที่จะช่วยเราพ้นทุกข์ได้หรอกนอกจากตัวเราเองดังนั้น จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองก่อนที่จะไปศรัทธาในสิ่งอื่นนั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดครับ